ฉันจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของฉันเอง เรื่องของผีในใจ เมื่อหลายปีก่อน แก้วเป็นคนกลัวความมืดมาก กลัวแบบเปิดไฟนอนตลอด กลัวแม้กระทั่งเงาตัวเองในตอนกลางคืน คืนหนึ่ง แก้วต้องอยู่บ้านคนเดียว พ่อแม่ไปต่างจังหวัด แก้วล็อกบ้านทุกบาน ใส่กลอนแน่นหนา แต่ความกลัวมันกลับยิ่งทวีคูณ ใครน่ะ แก้วตะโกนเสียงสั่น แต่ไม่มีเสียงตอบรับ แก้วได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากชั้นบน แก้วใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ไม่จริง ไม่มีใครอยู่ แก้วตัดสินใจ รวบรวมความกล้า เดินขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆ แต่ละก้าวเหมือนเดินไปสู่ความตาย เมื่อถึงชั้นบน แก้วเห็นประตูห้องนอน เปิดแง้มอยู่ แสงสลัวหลอดออกมา แก้วค่อยๆเปิดประตูออก สิ่งที่แก้วเห็นคือเงาของตัวเองบนผนังที่เกิดจากแสงไฟในห้อง เงาที่ดูบิดเบี้ยวและน่ากลัวกว่าปกติ ฉัน ฉันกลัวตัวเอง แก้วพูดเสียงสั่นเครือ สุดท้ายแล้ว แก้วก็รู้ว่า สิ่งที่น่ากลัวที่ไหน แต่เป็นความกลัวในใจของตัวเองต่างหากที่สร้างผีขึ้นมาหลอกหลอน ความกลัวถ้าไม่จัดการ มันก็จะกัดกินเราไปเรื่อยๆ